ค่ะแซ่บนัวคนอีสานนะจ้าวันนี้จะพามาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวนะคะซุมื้อนี้ก็บ้านเราก็ทันสมัยแล้วเนาะค่ะ ก็จะเปลี่ยนจากคนเกี่ยวมาเป็นรถเกี่ยวแล้วเนาะค่ะ บรรยากาศดีป่ะจ้า แบบดีเลยค่ะ เขากำลังพอดีเกี่ยวเลยเนาะค่ะ อันนี้มันก็มาหอบเฟียงไปให้งัวกินนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ของบ้านของแซ่บนัวคนอีสานเองนะคะ อันนี้แซ่บนัวขี่รถผ่านมานะคะ ก็เลยเห็นเพื่อนเกี่ยวเขาอยู่ก็เลยแวะมาถ่ายคลิปเนาะค่ะ ทุกมื้อนี้คนสบายเนาะค่ะ เอาแต่รถเกี่ยวเนาะค่ะบ่ได้เอาคนเกี่ยวแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยว มาถ่ายคลิปนะจ๊ะตา <laughs> แต่ขี่รถผ่านมาพอดี ก็เลยเห็นก็เลยเอ้าไปเฮ็ดคลิปก่อนจ้า ถ่ายคลิปลง YouTube เขางามๆนะคะ แต่ว่าบ่กล้าลงไป แต่สุดท้าย skill การเกี่ยวเขาให้เบิ่งใกล้ๆ รถคันนี้ก็เป็นล้านนะคะ รถบ้านไหนนะจ๊ะ อันนี้รถบ้านกุดผงนะคะเกี่ยวดีอยู่เนาะค่ะ เพราะว่าเขาตั้งนะคะ ถ้าเขาล่มก็จะเป็นลักษณะหนึ่ง โอ้เอาไว้เฮ็ดพันธุ์มาจ้ะ อันนี้ก็คุณตา เจ้าของนานะคะ ถ้าเขาตั้งดีเนาะค่ะ เดี๋ยวหนูสิลงไปถ่ายใกล้ๆให้เบิ่งด้วยค่ะ ก็จะมีการเลี้ยวนะคะ ได้จังหวะเราก็จะไปแล้วค่ะ แบบดีเลยค่ะเขาว่าเขาตั้งนี่รถสิเกี่ยวง่ายเนาะค่ะ รถก็สิเก็บเขาเลยนะคะ เก็บข้าวเองเลยนะคะ เขาเกี่ยวง่ายค่ะ เขาตั้งเป็นหมากดีเลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เกี่ยวเขาตั้งๆนี่สิดีนะคะ เดี๋ยวหนูจะถ่ายเบิ่งใกล้ๆ อันนี้คือหมากเขานะคะบ่เหียเลยนะคะ ผ่านอยู่ค่ะ เขาบ่เหียเลยค่ะ นี่ค่ะ รถเกี่ยวนะคะ ทันสมัยคักเดี๋ยวนี้นะคะ คนเกี่ยวบ่มีแล้วนะคะ แล้วก็เป็นบรรยากาศนะคะ ของบ้านแซ่บนัวเองนะคะ เดี๋ยวสิถอยแล้วนะคะ เพิ่นสิเริ่มมาทางนี้แล้ว เดี๋ยวแซ่บนัวก็ เพิ่นก็สิเลี้ยวหาหลายค่ะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งชัดๆ อีกรอบหนึ่ง ดีอยู่ค่ะ ข้าวบ่เหี่ย เอาเลยนะคะ เราก็ต้องถอยนะคะ เพราะเราก็ต้องระมัดระวังนะคะ ก็สิไปนะคะ ย้านบ่ ก็ย้านอยู่ เสียวๆ <laughs> เสียวค่ะ แบบดีเลยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แซ่บนัวก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แซ่บนัวเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้แซ่บนัวก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ กับบรรยากาศทุ่งนาตอนแลงๆ ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ